มีดโกนที่เก่าแล้วแล้วไม่คม อย่าทิ้งนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ ที่จะทำให้มีดโกนที่เก่าๆแล้วไม่คมเนี่ยกลับมาคมอีกครั้งหนึ่ง เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะครับ มาติดตามกันนะครับ ว่าวิธีนี้คืออะไรนะครับ วันนี้นะครับผมมีเคล็ดลับดีๆครับ เกี่ยวกับมีดโกนหนวดอันนี้นะครับ อันเนี้ยผมใช้มาแล้วสามเดือนนะครับ ผมมีวิธีทำให้มันคมเหมือนใหม่ เราไม่ต้องเสียเงินซื้อของใหม่เลยนะครับ เพราะเศรษฐกิจแบบนี้มันสิ้นเปลืองครับ อะไรประหยัดได้เราควรประหยัดนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคงมีปัญหากับใบมีดโกนที่มันไม่คมใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีวิธีนำเสนอแบบสองวิธีครับ ง่ายๆ ง่ายมากเลยครับ และไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับทำให้ใบมีดนี้กลับมาคมเหมือนเดิม ยืดอายุการใช้งานได้เป็นปีๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ ว่าวิธีง่ายๆที่ผมบอกเนี่ยทำยังไงนะครับ นี่นะครับเป็นมีดโกนนะครับ เห็นไหมครับ พอเราใช้ไปนานๆความคมของมันก็จะไม่คมเลยนะครับ โกนอะไรก็ไม่ค่อยเข้านะครับ จากการโกนเนี่ยจะกลายเป็นการดึงแทนนะครับ แล้วเราจะเจ็บหนวดที่โกนนะครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมจะมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำสองขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันก่อนเลยนะครับ ปกติผมอ่ะเป็นคนไม่ไว้หนวดนะครับ เนี่ยครับ ผมไว้หนวดเนี่ยเพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ จะได้นำเสนอเรื่องเกี่ยวกับมีดโกนหนวดนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ เราใช้แขนเรานี่แหละครับ เป็นที่รับใบมีด นี่นะครับ ทำแบบนี้นะครับ ย้อนขึ้นไปนะครับ ไอ้แบบนี้ห้ามนะครับ เพราะถ้าทำแบบนี้ขนหลุดหมดเลยนะครับ ให้ทำอย่างนี้ครับ ด้านนี้นะครับ ย้อนขึ้นไปแบบนี้ครับ ทำไปสักห้าหกครั้งครับ เห็นไหมครับ แค่นี้ใบมีดเราก็จะคมแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองโกนหนวดดูนะครับ หลังจากที่ผมลับใบมีดกับแขนของผมแล้วนะครับ หลังจากที่ผมใช้แขนผมเนี่ยเป็นที่ลับใบมีดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองโกน ผมโกนฝั่งนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นไงครับ อืม ใบมีดคมมากครับ ไม่เจ็บเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เนียนเลยครับตอนนี้ วิธีที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่หนึ่ง สมมุติว่ามันยังไม่คม ผมมีอีกวิธีหนึ่งแนะนำนะครับ วิธีเนี้ยเด็ดกว่านี้อีกครับ ติดตามชมกันนะครับ วิธีที่สองนะครับ ในการลับใบมีดให้คม กางเกงยีนครับ เพราะกางเกงยีนเห็นไหมครับ มันจะสักๆฝืดๆเห็นไหมครับ ถูเลยครับ นี่ครับ ถูแบบนี้เลยครับ ถูไปแค่ประมาณ หกเจ็ด ครั้งครับ แค่เนี้ยใบมีดของเราก็จะคมเหมือนเดิมเลยนะครับ ยืดอายุการใช้งานได้เยอะครับ ถูแนวนี้เลยนะครับ ตอนนี้ผมถูเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราลองมาโกนหนวดดูนะครับ ว่าหลังจากที่ถูแล้วอ่ะ จะคมไหมครับ มาลองดูกันนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะโกนฝั่งนี้นะครับ ลองดูนะครับ อันเนี้ยเป็นด้านที่ผมฝนกับกางเกงยีนนะครับ เห็นไหมครับ โกนเข้าง่ายเหมือนใหม่เลยครับอืมเรียบร้อยครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมแถมเขาให้ด้วย เป็นไงครับ เรียบร้อยเหมือนใหม่เลย ใบมีดคมเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับหลังจากที่โกนหนวดแล้วเกลี้ยงเกลาครับ ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะครับ มีดโกนกลับมาคมเหมือนเดิมครับ โดยวิธีง่ายๆที่ผมแนะนำไปนะครับ ผมทำได้ทุกคนก็ทำได้ครับ ตามคอนเซ็ปต์ของผมเลยครับ หลังจากที่เรามีเคล็ดลับดีๆในการลับใบมีดนะครับ ปกติเนี่ยประมาณเดือนถึงสองเดือนเนี่ยเราก็ต้องทิ้งแล้วนะครับ ใบมีดโกน แต่อันนี้นะครับเป็นปีครับ เราใช้งานได้อีกเป็นปี และประหยัดมากเลยนะครับ เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้มาก และสองวิธีที่ผมแนะนำไปเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายมากครับ ใช้เวลาแค่ไม่กี่วินาทีเองนะครับ และไม่เสียเงินเลยสักบาททำให้เราก็ได้ใบมีดใหม่ๆมาใช้แล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง AngPao PingAn Family ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ